สวัสดีครับ EP นี้เรามาคุยกันในเรื่องวิธีใช้ชีวิตให้มีความสุขและก้าวหน้าในหมู่คนอิจฉาและคิดลบนะครับ ก่อนอื่นขอเริ่มต้นด้วยสิ่งที่คนอิจฉามักจะทำเสมอนะครับ พวกเขาจะคิดถึงและก็หมกมุ่นอยู่แต่เรื่องของคนที่พวกเขาอิจฉา พวกเขาจะเป็นเหมือนวิญญาณตามติดที่น่าขนลุกสำหรับใครที่ถูกอิจฉานะครับ ความคิดของพวกเขาเต็มไปด้วยความไม่ชอบและความเกลียดชัง พวกเขาคิดถึงแต่สิ่งที่พวกเขาอิจฉาริษยา ทั้งที่เห็นได้จับต้องได้ในสิ่งที่คุณมีนะครับ หรือว่าสิ่งที่ไม่ใช่วัตถุจับต้องได้อย่างเช่น รูปลักษณ์ของคุณ ลักษณะนิสัยของคุณ และพวกเขาก็ครุ่นคิดอยู่เสมอว่า จะทำให้อะไรก็ตามที่เป็นส่วนดีของคุณนั้นลดน้อยลง หรือว่าดูแย่ลงได้อย่างไร อย่างน้อยก็ในใจของพวกเขาเองนะครับ พวกเขามองข้ามความสำเร็จของคุณ หรือไม่ก็ไม่มองไม่รับรู้ทั้งสิ้น พวกเขาจะกวาดความสำเร็จของคุณเอาไปซ่อนไว้ใต้พรมไปเลยนะครับ คนขี้อิจฉานั้นไม่ยอมรับความสำเร็จของคุณ แม้ว่าคนทั้งโลกจะยอมรับก็ตามนะครับ คนขี้อิจฉาคิดกับคุณด้วยความดูถูก แม้ว่าคำพูดของพวกเขาที่พูดกับคุณฟังดูคล้ายกับความชื่นชม แต่ว่าความหมายจริงๆมันคือการดูถูกนะครับ พวกเขาวางแผนว่าจะได้สิ่งที่คุณมีไปเป็นของพวกเขาเองได้ด้วยวิธีไหน พวกเขาพยายามทำให้คุณดูมีความสำคัญน้อยลง เพื่อที่ว่าพวกเขาจะได้เข้าไปอยู่ในฐานะที่มีความสำคัญมากกว่า อย่างน้อยก็ในความคิดของพวกเขาเองนะครับ พวกเขาพยายามที่จะหาสิ่งทดแทนสิ่งที่พวกเขาอิจฉาคุณ ซึ่งพวกเขาไม่มีความสามารถที่จะได้มาด้วยตัวเอง ด้วยสิ่งอื่นที่พวกเขาสามารถซื้อได้ หรือแม้แต่ว่าคดโกงหรือว่าหลอกลวงคนอื่นเอามานะครับ คนขี้อิจฉาไม่มีวันชมเชยหรือว่าชื่นชมคุณอย่างจริงใจ แทนคำชมเชย คุณจะได้รับคำพูดที่ประชดประชัน และเล่ห์เหลี่ยมที่พวกเขาแสร้งทำท่าทีว่าให้ด้วยความตั้งใจที่ดีที่สุด แต่มันก็แค่หลอกคุณให้เข้าใจผิดนะครับ คนขี้อิจฉานั้นไม่ชอบคุณ แต่ว่าจะแกล้งทำเป็นเพื่อนของคุณ เพื่อที่จะได้รู้ข้อมูลหรือรายละเอียดของชีวิตคุณเอาไว้ใช้ในทางลบ คนขี้อิจฉานั้นไม่ต้องการความสุขของคุณ และก็พร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อที่จะหักหลังหรือว่าทำลายมันนะครับ คนขี้อิจฉานั้นทนเห็นคุณมีความสุขไม่ได้ แล้วก็พยายามพูดหรือโน้มน้าวคุณว่าความสำเร็จและความสุขของคุณนั้น มันเป็นเรื่องของโชคที่ไม่สมควร ไม่ดีและก็ไม่คู่ควร ทั้งหมดนั้นเป็นเพราะว่าพวกเขาอยากได้มันเอง แต่ว่าพวกเขาทำไม่ได้นะครับ นั่นคือลักษณะทั่วไปคร่าวๆของคนที่ขี้อิจฉานะครับ การจัดการกับคนที่ขี้อิจฉาและก็คิดลบอาจจะเป็นเรื่องที่ยากแล้วก็ท้าทายนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากมีเหตุให้คุณต้องใช้ชีวิตอยู่กับพวกเขาด้วยความจำเป็น อย่างเช่นอยู่ในสังคมเพื่อร่วมงานในบริษัทหรือว่าในองค์กร อยู่ในกลุ่มญาติหรือว่ากลุ่มลูกพี่ลูกน้องในครอบครัวเป็นต้นนะครับ แต่ก็มีวิธีการบางอย่างที่คุณสามารถใช้เพื่อจัดการด้านความสัมพันธ์กับพวกเขาได้ อาจจะไม่ถึงกับแก้ปัญหาได้ทั้งหมดนะครับ แต่ว่าก็ดีกว่าปล่อยให้ชีวิตคุณจะต้องวุ่นวายอยู่กับคนขี้อิจฉาพวกนี้ตลอดไปโดยไม่จัดการอะไรสักอย่างนะครับ ข้อ 1 กำหนดขอบเขต สิ่งที่สำคัญก็คือต้องสร้างและก็รักษาขอบเขตที่ชัดเจนสำหรับคนที่อิจฉาริษยาและก็คิดลบต่อคุณนะครับ ขีดเส้นที่คุณยอมรับได้ให้ชัดเจน แล้วก็ยึดเส้นนั้นเอาไว้เสมอนะครับ คุณไม่จำเป็นต้องปล่อยให้พฤติกรรมของพวกเขาส่งผลต่อคุณหรือว่าอารมณ์ของคุณ เช่นเดียวกับที่คุณไม่ยอมให้ใครบุกรุกพื้นที่ส่วนตัวของคุณนะครับ อย่าปล่อยให้พลังงานด้านลบเข้าสู่พื้นที่ทางอารมณ์ของคุณ อย่างเช่น หากมีคนเริ่มยกหัวข้อคุยที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจขึ้นมาคุยซ้ำๆ ก็ให้คุณพูดเปลี่ยนเรื่องสนทนาทันทีอย่างไม่ลังเล แต่ด้วยท่าทีที่ไม่ได้แสดงความโกรธหรือความไม่พอใจอะไรออกมานะครับ ให้พวกเขารู้สึกเพียงแค่ว่าคุณจะไม่คุยเรื่องนี้อย่างเด็ดขาดนะครับ ข้อ 2 ดูแลตัวเองให้ดีอยู่เสมอนะครับ การดูแลตัวเองนั้นเป็นเรื่องสำคัญเมื่อต้องรับมือกับคนที่ขี้อิจฉาแล้วก็คิดลบนะครับ อย่าลืมจัดสรรเวลาสำหรับกิจกรรมที่จะช่วยหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณและก็ร่างกายของคุณให้ผ่อนคลายและก็ชาร์จพลังตัวเองให้เต็มอยู่เสมอนะครับ อย่างเช่นการไปออกกำลังกาย หรือว่าทำงานอดิเรกที่คุณชอบ อย่างเช่นหากว่าคุณรักการวาดภาพ ก็ให้อุทิศวันหยุดสุดสัปดาห์ให้กับการสร้างสรรค์งานศิลปะ เข้าร่วมชั้นเรียนทำสมาธิ อ่านหนังสือเล่มใหม่ หรือแม้แต่เข้าสปาไปพักผ่อนแบบสบายๆนะครับ การทำแบบนี้ทำให้ความคิดทางลบ หรือว่าความหงุดหงิดที่มีคนคอยจ้องอิจฉาคุณนะครับ มันจะมีเวลาอยู่ในหัวคุณน้อยลง ข้อ 3 มุ่งเน้นไปที่แง่บวกของชีวิตคุณเองเป็นหลักนะครับ เป็นเรื่องง่ายที่เราจะถูกหลอกล่อหรือว่าดึงให้จมอยู่กับความคิดเชิงลบเมื่อเราอยู่ท่ามกลางคนที่อิจฉาริษยาเรานะครับ พยายามให้ความสำคัญกับสิ่งดีๆในชีวิต และสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณนะครับ ยืนยันตัวเองด้วยเรื่องด้านดี เรื่องราวของความสำเร็จ แล้วก็เสพแต่เรื่องเชิงบวกนะครับ จำช่วงเวลาที่คุณเอาชนะอะไรที่ยากๆในชีวิตด้วยความเพียรพยายาม แล้วก็ใช้ความทรงจำที่ดีเป็นโล่ป้องกันคนที่อิจฉาริษยาคุณนะครับ ข้อ 4 สื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ หากคุณต้องการสื่อสารกับคนที่อิจฉาริษยาหรือว่าคิดลบกับคุณนะครับ พยายามสื่อสารด้วยท่าทีที่สงบ ไม่แสดงท่าทางเย้ยหยันหรือว่าดูหมิ่นนะครับ หลีกเลี่ยงการตอบโต้แบบคำต่อคำหรือว่าโต้เถียงแบบเสียงดัง แค่พยายามมุ่งความสนใจไปที่ปัญหาที่อยู่ตรงหน้าเท่านั้นก็พอ เมื่อคิดว่าพูดประเด็นที่คุณต้องการจะพูดจบแล้ว ให้แยกย้ายทันทีเสมอนะครับ ไม่เปิดโอกาสให้มีช่องว่างเพื่อเริ่มเรื่องใหม่ขึ้นมานะครับ ข้อ 5 ขอการสนับสนุนจากคนที่เชื่อถือได้นะครับ การพูดคุยกับเพื่อนที่คุณไว้ใจ สมาชิกในครอบครัว หรือว่าผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิต เกี่ยวกับประสบการณ์ของคุณ และคนอิจฉาริษยาและคนคิดลบ ก็อาจจะเป็นประโยชน์นะครับ การที่คุณมีคนคุยด้วยสามารถช่วยให้คุณจัดการกับความรู้สึก แล้วก็หาวิธีรับมือที่มันดีต่อสุขภาพจิตของคุณได้นะครับ ข้อ 6 ไม่จำเป็นจะต้องพยายามทำดีกับพวกเขานะครับ ไม่มีความจำเป็นเลยแม้แต่น้อย บางคนนั้นรู้สึกกังวลเวลารู้ว่าใครอิจฉาหรือว่าคิดลบต่อตัวเอง แล้วก็พยายามที่จะไปหาวิธีทำดีเป็นพิเศษ เพื่อหวังที่จะลดความรู้สึกอิจฉาของคนอื่นนะครับ การพยายามทำแบบนี้ไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง คุณไม่ควรที่จะแสดงออกให้เห็นหรือสื่อไปในทำนองที่ว่าคุณทำดีกับพวกเขา เพราะว่าคุณรู้ว่าพวกเขาอิจฉาหรือว่าเกลียดคุณ เพื่อให้ความดีของคุณทำให้พวกเขาหายอิจฉาหรือว่าหายเกลียดนะครับ เพราะว่าพวกเขาจะไม่มีวันยอมรับมัน จะไม่มีใครกล้าพูดออกมาตรงๆว่าพวกเขาอิจฉาคุณ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่น่าอับอายนั่นเองนะครับ แล้วก็ไม่มีใครอยากถูกเรียกว่าเป็นคนขี้อิจฉา หากคุณรู้สึกได้ถึงความรู้สึกหรือพฤติกรรมที่แสดงว่าใครกำลังอิจฉาหรือว่าเกลียดคุณ คุณก็ควรอยู่ห่างจากพวกเขานะครับ ถ้าคุณจะทำดีก็ให้ทำดีเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ควรทำและมันเป็นตัวตนที่ดีของคุณปกติอยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่ทำดีเพื่อมุ่งเป้าให้คนขี้อิจฉาเห็นและก็เลิกอิจฉาคุณ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ข้อ 7 อย่าเปลี่ยนตัวตนของคุณเพื่อเอาใจพวกเขาอย่าทำเด็ดขาดนะครับ สิ่งหนึ่งที่คนขี้อิจฉาต้องการมากที่สุดก็คือ ให้คุณไปอยู่ในระดับเดียวกับพวกเขา ดังนั้นอย่าทำให้รูปลักษณ์ภายนอกของคุณดูแย่ลง เรียนได้เกรดไม่ดี หรือว่ารู้สึกแย่เพราะมัวแต่กังวลกับคนขี้อิจฉาพวกนั้นนะครับ แต่ให้คุณใช้พลังงานด้านลบของพวกเขาเป็นกำลังเสริมเชิงบวกให้กับตัวคุณเอง แล้วก็ยกระดับสถานะของคุณขึ้นไปอีก หากคุณรู้ชัดว่ามีคนอิจฉาคุณสำหรับทรงผมใหม่ของคุณ ก็ทำทรงผมนั้นต่อไป และหาสไตล์ที่ดียิ่งขึ้นไปอีก ไม่ต้องสนใจว่าพวกเขาจะยิ่งโกรธหรือว่าขัดเคืองใจมากขึ้นอีกแค่ไหน มันไม่ใช่ปัญหาของคุณ แค่ทำต่อไป เพราะว่าความอิจฉาของพวกเขาที่มีต่อคุณนั้นจะไม่เปลี่ยนแปลง ข้อ 8 นิ่งเฉยต่อพวกเขาแล้วก็ทำต่อ ยินดีด้วย ความอิจฉานั้นคือการชมที่จริงใจที่สุด หากมีคนอิจฉาคุณ แสดงว่าพวกเขาต้องการสิ่งที่คุณมีอย่างชัดเจน พวกเขาอยากเป็นคุณ และพวกเขาคิดว่าคุณดีกว่าพวกเขา เห็นได้ชัดว่าคนเหล่านี้มีปัญหาเรื่องความภาคภูมิใจในตัวเอง ที่คุณทำให้มันเปิดเผยตัวออกมา ดังนั้นจงลืมคนพวกนั้นเสีย จงทำตัวให้ยอดเยี่ยม ประสบความสำเร็จต่อไป และก้าวขึ้นไปสู่จุดสูงสุดต่อไป เพราะคนที่อิจฉาและก็เกลียดชังจะอยู่ด้านล่างสุดเสมอนะครับ ขอให้จำไว้ว่าคนขี้อิจฉาและเกลียดชังนั้นมีปัญหาในตัวของพวกเขาเอง ไม่ใช่อยู่ในตัวคุณ พวกเขาไม่มีความมั่นคงในจิตใจอย่างรุนแรง ซึ่งมันเป็นปัญหาทางจิตของเขาที่ไม่สามารถแก้ไขเองได้ แทนที่จะแก้ไขจิตใจของตัวเอง พวกเขากลับมุ่งเป้าไปที่คุณแทน เมื่อคุณแสดงท่าทีอะไรออกไปที่มองได้ว่าเกี่ยวกับพวกเขา คุณจะตกเป็นเป้าเสมอ ดังนั้น นิ่งเฉยเหมือนพวกเขาไม่มีตัวตน และทำสิ่งที่คุณทำอยู่ต่อไปนะครับ ข้อ 9 พยายามบอกหรือว่าแชร์ข้อมูลเรื่องความสำเร็จในชีวิตส่วนตัว หรือว่าอาชีพของคุณให้น้อยลงกับคนที่ขี้อิจฉาคุณหรือไม่แชร์เลยดีที่สุดนะครับ หลักการเบื้องหลังคำแนะนำนี้มีรากฐานมาจากความเข้าใจที่ว่าการแบ่งปันหรือว่าบอกความสำเร็จของคุณกับคนที่อิจฉาคุณนะครับ ไม่เพียงแต่คุณจะไม่ได้การร่วมยินดีหรือว่าการชมเชยจากใจจริงเท่านั้น แต่มันมักจะทำให้ความรู้สึกด้านลบต่อคุณนั้นรุนแรงขึ้นอีกด้วยนะครับ คนที่มีแนวโน้มจะขี้อิจฉามักจะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เมื่อพวกเขารู้สึกว่าตัวเองนั้นด้อยอยู่ในสิ่งที่เปรียบเทียบกัน ก็สามารถทำให้พวกเขารู้สึกขาดมากขึ้น และยิ่งไม่พอใจได้ด้วยนะครับ ด้วยการบอกหรือว่าแบ่งปันความสำเร็จของคุณให้กับพวกเขารับรู้ คุณจะเพิ่มการเปรียบเทียบเหล่านี้โดยที่ไม่ตั้งใจทำให้เกิดความตึงเครียดในความรู้สึกของพวกเขามากขึ้น ความเครียดนี้สามารถแสดงออกมาเป็นท่าทางที่เครียด อารมณ์เสีย คำพูดดูถูกดูหมิ่น พฤติกรรมก้าวร้าว หรือว่าแม้แต่ความพยายามที่โจ่งแจ้งแบบเก็บอาการไม่อยู่ เพื่อดูแคลนหรือว่าด้อยค่าความสำเร็จของคุณให้คนอื่นฟังนะครับ นอกจากนี้สุขภาพจิตของคุณยังเป็นสิ่งที่สำคัญในการรับรู้ แล้วก็ตีตัวออกห่างจากสภาพแวดล้อม หรือว่าคนที่ไม่ส่งผลดีต่อการเติบโต หรือว่าความภาคภูมิใจในตัวเองของคุณนะครับ การที่จะมองหาการยอมรับหรือว่าชื่นชมจากคนที่อิจฉาคุณนั้น ไม่เพียงแต่ทำให้คุณเหนื่อยใจโดยเปล่าประโยชน์ แต่ยังส่งผลต่อคุณค่าในตัวเอง แล้วก็แรงจูงใจของคุณอีกด้วยนะครับ ลองนึกภาพคุณเพิ่งได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นผู้บริหารในที่ทำงานนะครับ มันเป็นความสำเร็จครั้งสำคัญที่คุณได้ทำงานอย่างหนัก และก็คุณมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง คุณมีเพื่อนคนหนึ่งที่คุณมักจะบอกหรือว่าแบ่งปันความรู้สึกที่ดีกับเขาเสมอ ทุกครั้งที่คุณแบ่งปันความสำเร็จกับเพื่อนคนนั้น คุณจะสังเกตเห็นว่าแทนที่จะแสดงท่าทางมีความสุขและก็ยินดีกับคุณ เขามักจะทำเหมือนมองข้ามความสำเร็จของคุณอย่างเช่น เปลี่ยนเรื่องคุยอย่างรวดเร็ว หรือแม้แต่บอกเป็นในว่าคุณได้ความสำเร็จนั้น เพราะคุณแค่โชคดีกว่าคนอื่นเท่านั้นเป็นต้นนะครับ ถ้าคุณเจอสถานการณ์แบบนี้ แทนที่คุณจะบอกข่าวสารการเลื่อนตำแหน่งของคุณกับเพื่อนคนนั้นโดยทันที คุณอาจจะตัดสินใจไปฉลองกับคนที่แสดงความสุขอย่างแท้จริงต่อความสำเร็จของคุณมาโดยตลอดที่คุณมั่นใจนะครับ ต่อมาหากต้องคุยเรื่องงานตามปกติในการสนทนากับเพื่อนคนนี้ คุณก็สามารถพูดถึงการเลื่อนตำแหน่งแบบเหมือนพูดกับคนทั่วไปได้ โดยไม่ทำให้มันเป็นเรื่องสำคัญ หรือทำให้มันเป็นศูนย์กลางของการสนทนาระหว่างคุณกับคนคนนั้นนะครับ วิธีนี้มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการต้องซ่อนความสำเร็จ หรือว่าทำตัวเป็นความลับมากจนเกินไปนะครับ แต่ว่ามันเป็นการรู้ชัดถึงความเคลื่อนไหวในความสัมพันธ์ของคุณ และการเลือกที่จะแบ่งปันข้อมูลส่วนตัวออกไป ในสภาพแวดล้อมที่สนับสนุน และก็ที่เป็นบวกกับคุณเท่านั้นนะครับ ข้อ 10 อย่าพยายามชมพวกเขาด้วยหวังว่าจะทำให้พวกเขาเปลี่ยนพฤติกรรม ส่วนใหญ่มันจะไม่ได้ผลนะครับ จิตใจของมนุษย์นั้นมีความซับซ้อน และรูปแบบพฤติกรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งพฤติกรรมที่ฝังลึก อย่างเช่น ความอิจฉาริษยาหรือว่าความคิดในเชิงลบ มักจะต่อต้านการเปลี่ยนแปลงมากเป็นพิเศษกว่าคนปกติทั่วไปนะครับ มีบางคนเชื่อว่าการพูดชมหรือว่ายกย่องคนที่แสดงความอิจฉาริษยาหรือว่าคิดลบกับตัวเอง จะสามารถเปลี่ยนความคิดเหล่านั้นให้กลายเป็นความคิดด้านบวกกับเราบ้างก็ได้ แนวคิดนี้ก็คือบางทีการทำให้คนขี้อิจฉารู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น พวกเขาอาจจะมีเหตุผลน้อยลงที่จะอิจฉาหรือว่ามองโลกในแง่ร้าย อย่างไรก็ตามกลยุทธ์นี้อาจจะส่งผลในทางตรงข้ามด้วยเหตุผลหลายอย่างนะครับ อย่างเช่น ปัญหาเรื่องความจริงใจ การกล่าวชมเพียงเพื่อต่อต้านความคิดเชิงลบของใครสักคนนั้น มันมีแนวโน้มสูงมากที่คนคิดลบอยู่แล้วจะมองว่าคุณไม่จริงใจ พวกเขาสรุปว่าคำชมที่ได้รับจากคุณนั้นไม่จริงใจ หรือว่าเจตนาส่อเสียดพวกเขา เพราะว่าโดยธรรมชาติของพวกเขาเองนั้น ปกติก็เป็นคนคิดแบบนั้นอยู่แล้วนั่นเองครับ ต่อมาคือมันจะเป็นการสนับสนุนพฤติกรรมเชิงลบ หากคนที่อิจฉาหรือคิดลบ พบว่าพวกเขาได้รับความสนใจจากคนอื่น หรือว่าได้รับคำชมทั้งๆที่พวกเขาทำตัวแบบนั้น พวกเขาก็อาจจะทำนิสัยแบบนั้นต่อไปด้วยความมั่นใจ หรือว่าเพิ่มระดับพฤติกรรมร้ายๆขึ้นไปอีก เพื่อกระตุ้นให้คนอื่นมาชมเชยเพื่อเอาใจอีกนะครับ ต่อมาคือคุณจะรู้สึกไร้ศักดิ์ศรี การพยายามยกคนอื่นให้สูงขึ้นทั้งที่รู้ว่าเขาไม่ได้มีคุณค่ามากขนาดที่ต้องยกย่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากสิ่งที่คุณทำไปไม่ได้รับการตอบรับที่ดี ก็อาจจะทำให้ความภาคภูมิใจของคุณนั้นเสียไป แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกเครียดและก็เกรงมากเกินไปนะครับ ข้อ 11 ตัดเรื่องหรือเหตุการณ์บางอย่าง หรือว่าทั้งหมดในชีวิตของคุณ แล้วก็อย่าทำอะไรเหมือนเป็นเรื่องสำคัญ ต่อหน้าคนที่อิจฉาริษยาคุณนะครับ แนวคิดนี้มีที่มาจากแนวคิดในการปกป้องตัวเองจากการคิดลบหรืออันตรายโดยไม่จำเป็นนะครับ คนขี้อิจฉานั้นมักจะใช้ความสำเร็จหรือว่าเหตุการณ์สำคัญของคนอื่น เป็นเครื่องวัดและเปรียบเทียบชีวิตของพวกเขาเองนะครับ เมื่อพวกเขารู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพร้อม จะทำให้ความรู้สึกขุ่นเคือง หรือว่าความขาดในชีวิตเพิ่มมากขึ้น ส่งผลให้พวกเขามีโอกาสโต้ตอบในลักษณะที่เจ็บปวด หรือว่าสร้างความเสียหายได้มากขึ้น โดยการเลือกที่จะมองข้ามหรือระมัดระวังเกี่ยวกับเหตุการณ์ในชีวิต หรือความสำเร็จบางอย่างต่อหน้าคนขี้อิจฉา คุณควรจะทำตามแนวทางต่อไปนี้นะครับ ก็คือหลีกเลี่ยงสิ่งที่อาจจะกลายเป็นแง่ลบ พูดง่ายๆว่าไม่เสี่ยงดีกว่า การไม่กระตุ้นจะช่วยลดโอกาสที่คนเหล่านั้นจะโต้ตอบในทางลบ หรือแสดงความคิดเห็นที่แย่ๆและทำร้ายจิตใจคุณให้น้อยลงนะครับ ต่อไปคือรักษาสุขภาพจิตของคุณเอง การต้องรับมือกับความคิดเชิงลบของคนอื่นอย่างยาวนาน หรือว่าการต้องคอยปกป้องชื่อเสียง หรือว่าความสำเร็จของคุณ อาจจะทำให้อารมณ์ของคุณขุ่นมัวได้นะครับ การมองข้ามเหตุการณ์ต่อหน้าคนที่อิจฉาริษยา หรือว่าคิดลบต่อคุณ ถือเป็นการปกป้องพื้นที่ทางจิตใจของคุณเองนะครับ ต่อไปคือรักษาบรรยากาศที่ดีให้กับส่วนรวมนะครับ บางครั้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ที่คุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงคนที่ขี้อิจฉาหรือว่าคิดลบได้ทั้งหมด อย่างเช่นการรวมตัวของครอบครัวใหญ่หรือสภาพแวดล้อมในที่ทำงาน การทำให้เรื่องหรือว่าประเด็นต่างๆนั้นเกิดขึ้นน้อยๆลงนะครับ ก็อาจจะรักษาบรรยากาศที่ดีของส่วนรวมได้มากกว่า เพื่อลดความตึงเครียดและความขัดแย้งที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ ต่อไปก็คือเน้นการเอาเวลาไปใช้กับคนที่จริงใจจะดีกว่านะครับ การแบ่งปันความสำเร็จและความสุขของคุณกับคนที่ใส่ใจคุณอย่างแท้จริง และก็ยินดีกับคุณอย่างจริงใจนั้น ถือเป็นเรื่องคุ้มค่าเวลาชีวิตที่จะใช้ไปในการเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง และก็มีความหมายมากขึ้น สิ่งนี้สามารถให้รางวัลชีวิตแก่คุณ และเติมเต็มชีวิตของคุณได้มากกว่าในระยะยาวนะครับ ลองนึกภาพเปรียบเทียบว่าคุณเพิ่งซื้อรถในฝัน หลังจากประหยัดและก็วางแผนทางการเงินมาหลายปี มันเป็นความสำเร็จส่วนตัวที่ยิ่งใหญ่และก็คุณมีความภาคภูมิใจ แต่ว่าอย่างไรก็ตามในงานสังสรรค์วันรวมญาตินะครับ คุณมีลูกพี่ลูกน้องคนหนึ่งที่มีประวัติมักจะพูดจาดูถูกความสำเร็จของคนอื่น โดยมักจะพูดเป็นนัยว่าคนนั้นคนนี้ชอบอวดหรือว่าอยากโชว์มากเกินไป ถ้ามีวันรวมญาติครั้งต่อไป แทนที่จะทำให้การซื้อรถใหม่ของคุณเป็นเรื่องหลักของการพูดคุยในวงญาติ คุณก็อาจจะเลือกพูดถึงมันเฉพาะในเวลาที่ถูกถาม และถ้าถูกถาม คุณก็พูดออกมาในลักษณะที่ฟังดูธรรมดาธรรมดาให้มันจบๆไป โดยไม่ต้องลงรายละเอียดมากนัก วิธีนี้จะช่วยป้องกันไม่ให้ลูกพี่ลูกน้องของคุณคนนั้นมีโอกาสแสดงความคิดเห็นเชิงลบ แล้วก็เป็นการรักษาบรรยากาศดีๆของวันรวมญาติเอาไว้นะครับ หลังจากนั้นคุณก็ค่อยไปฉลองการซื้อรถใหม่กับเพื่อนสนิท และสมาชิกในครอบครัวคนที่รู้ว่าเป็นคนเต็มใจแชร์ความสุขกับคุณอย่างแท้จริงอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ข้อ 12 เรียนรู้ที่จะเพิกเฉยไม่สนใจต่อพฤติกรรมของพวกเขา ฝึกเรียนรู้การเพิกเฉย คุณมีอำนาจในการเลือกความสนใจ และมีอำนาจในการเลือกให้ความสำคัญกับอะไรก็ตามที่จะมากระทบกับชีวิตและก็จิตใจของคุณนะครับ ลองนึกถึงสิ่งรบกวนต่างๆมากมายที่คุณเอาชนะมันได้ในระหว่างที่คุณทำงานที่ต้องมีสมาธิจดจ่อ ก็ลองใช้หลักการเดียวกันนี้เพื่อเพิกเฉยต่อคนที่เป็นพิษและก็อิจฉาริษยาคุณนะครับ ข้อ 13 ถ้าการเพิกเฉยแล้วไม่ช่วยอะไรก็ค่อยๆตัดขาดจากคนแบบนั้นไปนะครับ จำกัดการติดต่อแบบค่อยเป็นค่อยไป ลองคิดให้เหมือนกับการตัดแต่งสวนนะครับการกำจัดเศษรกๆหรือว่ากิ่งก้านที่ไม่ดีของต้นไม้ออกไปจะช่วยให้สวนทั้งหมดสวยงามน่ามองสดชื่นรื่นรมการอยู่ห่างจากคนที่มีความคิดเชิงลบก็จะส่งผลให้เกิดช่วงเวลาที่มีความสุขมากขึ้นในชีวิตของคุณนะครับ ข้อ 14 อย่าทำตัวสิ้นหวังแล้วก็ไร้ค่า คุณไม่ควรแสดงความกังวลความสนใจหรือว่าการลงทุนทางอารมณ์ในความคิดเห็นหรือการกระทำของคนที่ขี้อิจฉาหรือว่าคิดลบนะครับ ทัศนคติที่ไม่แยแสต่อคนพวกนี้ถือเป็นการตั้งเป้าที่จะปกป้องความสุขทั้งทางจิตใจและก็อารมณ์ของคุณเองเหตุผลและวิธีการทำในแนวทางนี้ก็คือ รักษาคุณค่าของตัวเอง การมุ่งแต่การหาการยอมรับจากคนทุกคนหรือว่าการพยายามเอาใจคนที่อิจฉาริษยาหรือว่าคิดลบต่อคุณนั้นอาจจะทำให้คุณหมดพลังได้การไม่แสดงความสิ้นหวังหรือว่ามองไม่เห็นความจำเป็นที่ตัวเองจะต้องได้รับการยอมรับจากคนอื่นก่อนถึงจะมีความสุขได้มันจะช่วยรักษาพลังงานและคุณค่าในตัวเองเอาไว้ได้นะครับ ทำลายพลังงานด้านลบของคนที่อิจฉาคุณ คนที่อิจฉาหรือคิดลบมักจะรู้สึกภาคภูมิใจมีความสุขมีความสำเร็จเมื่อรู้สึกว่าตัวเองนั้นเหนือกว่าหรือว่ามีอำนาจเหนือคนที่พวกเขาอิจฉานะครับการที่แสดงให้เห็นว่าคุณไม่สนใจความคิดเห็นของพวกเขาถือเป็นการทำลายพลังอำนาจนี้ได้เป็นอย่างดีและก็ทำให้ความรู้สึกของพวกเขาที่คิดว่าพวกเขาควบคุมคุณได้นั้นหายไปนะครับ แสดงการไม่แยแสอย่างชัดเจนพยายามบังคับตัวเองให้ทำแบบนี้ให้ได้ขอให้ยอมรับว่าการไม่แยแสนั้นอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเสมอไปนะครับจะมีบางครั้งที่ความคิดเห็นหรือว่าการกระทำเชิงลบเข้ามารบกวนจิตใจของคุณ ในกรณีแบบนี้แนะนำให้คุณแกล้งทำหรือว่าเสแสร้งทำเป็นไม่ใส่ใจแม้ว่าจริงๆแล้วคุณจะใส่ใจมากก็ตามแต่หากคุณฝืนแกล้งทำได้นานๆเข้าเมื่อเวลาผ่านไปสิ่งนี้มันก็จะกลายเป็นนิสัยอัตโนมัติของคุณ และการเสแสร้งอาจจะนำไปสู่ความเฉยเมยไม่แยแสคนพวกนั้นอย่างแท้จริงในที่สุดนะครับ ลองนึกภาพว่าคุณได้วางแผนการออกกำลังกายเพื่อลดน้ำหนัก แล้วคุณก็มีความก้าวหน้าด้วยดี คุณจึงเริ่มซื้ออุปกรณ์เพิ่มขึ้นเพื่อนร่วมงานในที่ทำงานคนหนึ่งซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะคนคิดลบเริ่มพูดจาแซะหรือว่าเยาะเย้ยว่าคุณเล่นใหญ่เกินไปหรือว่าคุณจะทำได้สักกี่วันกัน แทนที่จะตอบโต้หรือว่าพยายามอธิบายยืดยาวเพื่อให้เพื่อนคนนั้นยอมรับคุณเลือกที่จะใช้วิธีที่ไม่แยแสทำเป็นไม่สนใจแม้ว่าตอนที่เขาแสดงความคิดเห็นจะทำให้คุณขุ่นเคืองในใจอยู่บ้างแต่คุณก็ยังทำราวกับว่าพวกเขาไม่เคยรบกวนจิตใจคุณเลยเมื่อเวลาผ่านไปพวกเขาจะสังเกตเห็นว่าคำพูดของเขาไม่มีผลอย่างที่เขาต้องการ และในที่สุดพวกเขาก็จะหยุด กิริยาท่าทางที่ไม่แยแสของคุณแม้ว่าคุณจะต้องฝืนในตอนแรกไม่เพียงแต่ปกป้องความภาคภูมิใจในตัวเองของคุณไว้ได้เท่านั้นนะครับแต่มันยังทำลายวงจรของการคิดลบของคนคนนั้นอีกด้วย ข้อ 15 ในฐานะคนธรรมดาที่มีความรู้สึกบางครั้งถ้าคุณอยากจะตอบโต้ ก็อาจจะทำได้ด้วยวิธีการบางวิธีที่ไม่เกิดผลเสียอะไรกับคุณทั้งในระยะสั้นและก็ในระยะยาว ไม่เกิดผลเสียทั้งร่างกายและจิตใจที่ร้ายแรงต่อคุณนะครับ อย่างเช่น ไปยิมหมั่นออกกำลังกายและกินอาหารเพื่อสุขภาพ คุณไม่เคยหยุดและก็ไม่เคยยอมแพ้กับสิ่งนี้ จงสวย จงหล่อ และจงดูดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ พวกขี้อิจฉานั้นเป็นมนุษย์ที่เดาทางได้ไม่ยาก พวกเขาจะอิจฉาริษยาและก็มีใจโกรธเคืองอยู่ตลอดเวลา ทั้งที่คุณไม่ได้สนใจพวกเขา ในใจของคนอิจฉาริษยา พวกเขาอยากจะเห็นคุณเศร้าโศก หรือว่าคุณล้มป่วยเพราะว่าคุณกินแต่อาหารขยะ หรือไม่ก็อยากให้คุณอดอาหารจนตาย ดังนั้นหากอยากทำอะไรสนุกๆที่ไม่เกิดผลเสียกับคุณ ก็จงทำตัวให้ดูดีที่สุด แล้วก็โพสต์ผลลัพธ์ของคุณลงในสื่อโซเชียล แล้วพวกเขาจะรู้สึกเหมือนกับถูกชกหน้าอย่างจัง ไม่ต้องกลัวว่าพวกเขาจะไม่รู้ คนที่อิจฉาคุณอย่างมากนั้น จะเป็นวิญญาณที่ตามติดคุณเสมอ พวกเขาจะเห็นและก็เป็นทุกข์อย่างแน่นอนนะครับ ข้อ 16 ในฐานะมนุษย์ที่มีความรู้สึก ถ้าคุณอยากจะเนียนๆตอบโต้บ้างอย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับ ก็ลองไปท่องเที่ยวบ่อยๆ แล้วก็ถ่ายรูปกับคนอื่นๆ ไม่ว่าจะกับเพื่อนหรือว่าคนในพื้นที่ หรือว่าใครก็ตามที่คุณสามารถทำให้ดูเหมือนกับใกล้ชิดคุณ พูดคุยกับเพศตรงข้าม แล้วก็ทำให้ดูเป็นมิตร แต่ไม่โจ่งแจ้งทางเพศแบบที่ไม่เหมาะสมนะครับ แล้วก็โพสต์ไว้บนโซเชียลมีเดีย คนที่อิจฉาคุณจะวุ่นวายใจ เพราะว่าไม่รู้ว่าคุณเข้าไปเกี่ยวข้องกับคนเหล่านี้เมื่อใดและก็อย่างไรนะครับ ข้อ 17 ยังอยู่ในประเด็นการตอบโต้ที่ไม่สร้างความเสียหายให้กับคุณอยู่นะครับ จริงๆแล้วไม่อยากจะแนะนำมากนัก แต่คุณอาจจะลองทำดูก็ได้ มันเป็นการแก้แค้นที่หวานชื่นสำหรับคุณ พยายามยกระดับการงานอาชีพของคุณ และโพสต์บ่อยๆ ในสิ่งต่างๆ ที่แสดงสัญญาณบ่งบอกถึงความก้าวหน้าของคุณ แม้ว่าคุณจะไม่ร่ำรวย แต่ก็สามารถทำอะไรที่มีคุณค่าทางศิลปะ หรือว่าอะไรก็ตามที่ถือว่าพิเศษกว่าปกติ คนที่ขี้อิจฉานั้นเป็นคนตื้นๆ ที่มองอะไรเพียงผิวเผิน เอาจริงๆ คือเราสามารถทำให้พวกเขาวุ่นวายใจและก็เป็นทุกข์ได้ง่ายมาก คนที่อิจฉาคุณจะอิจฉาความก้าวหน้าของคุณอย่างมาก และเขาก็ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เมื่อได้ยินเรื่องพวกนี้ พวกเขาจะสงสัยอยู่ตลอดเวลาว่าคุณหาเงินได้เท่าไหร่ คุณมีอะไรบ้าง ส่งสารถึงพวกเขาว่าคุณได้รับการเลื่อนตำแหน่งที่ดี คุณได้เงินเดือนและโบนัสก้อนใหญ่ และสิ่งต่างๆ ดูดีมีอนาคตสำหรับคุณในอีกไม่นานนี้ เมื่อพวกคนที่ขี้อิจฉาได้เห็น ได้รู้หรือว่าได้ยิน ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่รอดหูรอดตาของพวกเขาอยู่แล้วนะครับ และพวกเขาก็จะเดือดพล่านอย่างเงียบๆ ซึ่งมันทั้งตลกและก็น่าสงสาร พวกเขาจะทำหน้าตาบูดบึ้งอย่างตกใจ และก็พยายามคิดอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่ต้องทำ เพราะว่ามันช่วยให้คุณมีชีวิตที่ดี และก็มีอาชีพการงานที่มั่นคง หลังจากที่พวกขี้อิจฉาได้ออกไปจากชีวิตคุณแล้วนะครับ อย่ายอมแพ้เพื่อให้คนพวกนี้มีความสุข คุณต้องไม่ทำตัวให้ดูแย่ ตกงานไป 2-3 ครั้ง หรือว่าต้องนอนป่วยบนเตียงเพราะว่าเครียดจากการถูกคนดูถูก คุณต้องรู้ว่าคุณไม่สามารถปล่อยให้พวกเขาชนะได้ พวกเขาจะมองสิ่งนี้เสมือนคุณแข่งขันกับพวกเขาโดยตรง และคุณจะต้องชนะ ไม่ใช่แค่เพื่อตอบโต้กับความอิจฉาริษยาเท่านั้น แต่มันเพื่อศักดิ์ศรีของตัวคุณเองอีกด้วย ข้อ 18 วางแผนทำทุกอย่างในชีวิตโดยที่ไม่มีพวกเขาเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ก็ยังให้มีบางส่วนที่เกี่ยวข้องกันอยู่ถ้าจำเป็นนะครับ มีการเปิดเผยข้อมูลอะไรที่น่าสนใจให้แก่พวกเขาบ้าง แต่คุณก็เล่นอยู่ในเกมของตัวเอง ทำตัวลึกลับเล็กน้อยกับสถานะที่แท้จริงของคุณ แต่ยังคงมีปฏิสัมพันธ์เล็กๆน้อยๆแก่พวกเขาในฐานะผู้ร่วมงานด้วยเท่านั้น และคุณจะเห็นว่าจิตใจของพวกเขาพังทลายลงด้วยความเดือดดาลเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่กันแน่นะครับ ลองนึกถึงภาพเหตุการณ์สมมุติแบบนี้ก็ได้นะครับ สมศรีกับสมหญิงเป็นเพื่อนร่วมงานกันในสภาพแวดล้อมที่มีการแข่งขันสูง สมศรีเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องของการชอบบงการ และอยากรู้อยากเห็นไปหมดว่าทุกคนกำลังทำอะไรกันอยู่ สมหญิงอยากรักษาความเป็นส่วนตัว จึงวางแผนช่วงสุดสัปดาห์กับเพื่อนๆในกลุ่ม แต่ไม่ได้บอกรายละเอียดกับสมศรี ในวันศุกร์สมศรีถามสมหญิงเกี่ยวกับโปรแกรมวันหยุดสุดสัปดาห์ สมหญิงทำตัวให้ลึกลับเล็กน้อย บอกเป็นนัยว่า ฉันอาจจะไปดูหนัง หรือว่าอาจจะไปชายทะเลก็ไม่แน่ใจเหมือนกันกำลังตัดสินใจอยู่ สิ่งนี้ทำให้สมศรีคาดเดาอย่างกระวนกระวาย แล้วในวันจันทร์ สมศรีเห็นรูปถ่ายบนโซเชียลมีเดียของสมหญิงในสถานที่พักผ่อนบนภูเขา ซึ่งไม่ใช่ทั้งชายหาดและก็ไม่ใช่ทั้งโรงหนัง สมศรีรู้สึกประหลาดใจและก็หงุดหงิดไม่น้อย ในขณะที่สมหญิงสนุกกับคลิปของเธออย่างสบายใจอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ข้อ 19 สุดท้ายหลังจากการตอบโต้เล็กน้อยในสิ่งที่ตัวคุณไม่เสียหายอะไรแล้ว ในที่สุดก็มาถึงจุดที่เข้าถึงความสงบภายในตัวของคุณเองนะครับ และคุณรู้ว่าคุณไม่ต้องการทำเพื่อให้พวกเขาอิจฉา ยกระดับความคิดและจิตใจของตัวเองด้วยความคิดเชิงบวก จนคุณไม่ดูดซับเศษฝุ่นแห่งความขุ่นเคืองเข้ามาสู่ชีวิตและก็จิตใจของคุณอีกเลยนะครับ การสามารถฝึกฝนตัวเองได้อย่างแท้จริงว่าคนขี้อิจฉาและคนคิดลบนั้น ไม่มีประโยชน์อะไรเลยต่อคุณ และคุณไม่ยอมเสียเวลาใดๆของชีวิตเพื่อทำให้พวกเขาอิจฉาอีกต่อไป คุณจะทำสิ่งที่คุณต้องทำและสิ่งที่คุณอยากทำเท่านั้น นั่นคือชีวิตที่อิสระอย่างแท้จริงนะครับ ขอให้ระลึกไว้เสมอว่าคุณไม่สามารถที่จะควบคุมพฤติกรรมของคนอื่นได้ แต่คุณสามารถควบคุมวิธีการตอบสนองของคุณต่อพฤติกรรมของพวกเขาได้ ด้วยการใช้วิธีเหล่านี้คุณสามารถช่วยจัดการความสัมพันธ์ของคุณกับคนที่อิจฉาริษยาและก็คิดลบต่อคุณ แบบที่ไม่ให้เกิดผลเสียกับอาชีพการงาน แล้วก็ยังรักษาสภาวะทางอารมณ์ของคุณเองเอาไว้ได้อย่างมีความสุขนะครับ ขอปิดท้ายคลิปนี้ด้วยคำคมที่สร้างแรงบันดาลใจที่จะช่วยคุณจัดการกับคนที่อิจฉาริษยานะครับ ความอิจฉาคือความชื่นชมที่จริงใจที่สุด ผู้คนเอาหินขว้างต้นไม้ที่มีผลสุกเต็มต้นเท่านั้น การเด็ดดอกไม้นั้นง่ายกว่าการปลูกดอกไม้ ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมบางคนถึงอยากทำลายพรสวรรค์ของคุณมากกว่าการสนับสนุน อย่าเป่าเทียนของใครบางคน ไม่เช่นนั้นคุณทั้งคู่จะจบลงในความมืด เฉพาะสิ่งที่อยู่ต่ำกว่าคุณเท่านั้นที่มันพยายามจะดึงคุณลงไป เมื่อจะเอื้อมมือคว้าดวงดาวให้ระวังคนอยากตัดมือ อย่ากลัวคำวิจารณ์ ต้นไม้ที่สูงที่สุด มักจะต้องเผชิญกับลมที่แรงที่สุดเสมอ เพราะขนที่สวยงามทำให้นกเป็นเป้าหมายของนักล่า คนที่โดดเด่นจึงเป็นเป้าหมายของคนขี้อิจฉา ใครก็สามารถบ่นด่าความร้อนของดวงอาทิตย์ได้เป็นพันครั้ง แต่ไม่สามารถหยุดยั้งไม่ให้ดวงอาทิตย์ส่องแสงได้แม้แต่วันเดียวก็ตาม ดอกเดซี่ไม่รังเกียจดอกกุหลาบ นั่นคือเหตุผลที่เรามีสวนที่สวยงาม ดวงอาทิตย์ไม่สูญเสียสิ่งใดเลยในการปล่อยให้ดวงดาวนั้นส่องแสง ความหึงหวงพูดว่าแข่งขันกันเอง ความอิจฉาพูดว่าทำลายกัน ความเห็นอกเห็นใจกล่าวว่าช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และความรักบอกว่าให้พลังซึ่งกันและกันนะครับ นั่นคือเนื้อหาทั้งหมดของ EP นี้นะครับ ถ้า EP นี้มีประโยชน์และคุณชอบสามารถให้กำลังใจช่องได้ด้วยการกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ